ธุรกิจน่าทำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายๆ คนคงคิดว่าการมีธุรกิจมันคงดี แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะนอกจากต้องลองผิดลองถูกแล้ว สิ่งที่ยากที่สุดก็คือทำออกมาแล้วจะขายใคร แต่สำหรับธุรกิจทอถุงมือ ที่วันนี้ทีมช่างชินะซัพพลายเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเครื่องจักรให้กับคุณสุเมธค่ะ เดิมทีคุณสุเมธทำงานประจำอยู่ และเลือกที่จะทอถุงมือกับชินะซัพพลายด้วยเหตุผลเดียวเลยคือ มั่นใจในบริษัทชินะซัพพลายค่ะ ที่สามารถทอถุงมือกลับมาขายที่บริษัทได้ เพื่อนๆคนไหนสนใจ ธุรกิจทอถุงมือกับชินะซัพพลาย ทำง่ายๆที่บ้านไม่ต้องเหนื่อยทำการตลาดก็ขายได้ ติดต่อได้เลยนะคะ